ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้เหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เป็นเพราะขนาดทีมที่เล็กกว่าคู่แข่ง หงส์แดงโชว์ฟอร์มเยี่ยมในเกมล่าสุดด้วยการเปิดบ้านถล่มอาร์เซน่อล 4-0 รั้งอยู่ในอันดับ 3 ของตารางปัจจุบันมี 25 คะแนนตามหลังเชลซีผู้นำ 4 คะแนนและตามหลังแมนซิตี้อันดับ 2 อยู่ 1 คะแนนหลังผ่าน 12 เกม อย่างไรก็ตามในมุมมองของแกรี่ชี้ว่าทั้งสิงห์บลูและเรือใบมีทีมที่ใหญ่กว่านักเตะทดแทนดีกว่าน่าจะเป็นสาเหตุใหญ่ที่ส่งให้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ชวดแชมป์ลีก ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาปรับแต่งมาอย่างดีผมคิดว่าอีก2ทีมมีทีมที่ใหญ่กว่าและดีกว่าแกรี่กล่าวกับสกายสปอร์ต ลิเวอร์พูลอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นฤดูกาล 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดนั้นไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้า2หรือ3คนหายไปมันก็จะทำให้เกิดปัญหาอย่างแท้จริง สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการก็คือการตามหลัง1หรือ2คะแนนในช่วง4 5 หรือ 6 เกมสุดท้ายโดยประวัติศาสตร์และประเพณีนั้นรวมถึงพลังงานของเจอร์เก้น คล็อปป์ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นอันตรายอย่างแท้จริง แต่ผมคิดว่าการไปถึงจุดนั้นจะต้องมีการต่อสู้อย่างหนักสำหรับพวกเขามากกว่าเชลซีหรือซิตี้ ดิดิเยร์ ดร็อกบาตำนานกองหน้าของเชลซีออกมาบอกว่าอยากเห็นโมฮาเหม็ด ซาลาห์ย้ายจากลิเวอร์พูลกลับไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งสตาร์ทีมชาติอียิปต์วัย 29 ปีโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมให้กับหงส์แดงในฤดูกาลนี้เขานำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกหลังจากซัดไป 11 ลูกจากการลงเล่น 12 นัดแถมอีก 7 แอสซิสต์ รวมทั้งหมดซาลาห์ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 108 ประตูทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นชาวแอฟริกาที่ยิงได้มากที่สุดตลอดกาลทำลายสถิติที่ดร็อกบาเคยทำเอาไว้ ซาลาห์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี 2023 แม้การเจรจาขยายเพิ่มดูเหมือนว่าจะไม่สามารถตกลงกันได้ทำให้เขามีข่าวย้ายทีมอยู่เป็นระยะดร็อกบาพูดถึงแข้งรุ่นน้องและเพื่อนร่วมทวีปว่าถ้าพูดแบบเห็นแก่ตัวหน่อยผมจะบอกให้ซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลและกลับไปเล่นให้กับเชลซี เขาพูดติดตลกผ่านเอาเอซิสทีวี ในความเห็นของผมนะซาลาห์จะยังเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไปหรือย้ายทีม ทุกทีมจะทำผลงานได้ดีขึ้นหากมีเขาเพราะเขาเข้าใจว่าตนเองกำลังทำอะไรเขาจบสกอร์ได้ดีและสร้างสรรค์โอกาสทำประตู ผมไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรมันเป็นการตัดสินใจของเขาแค่คนเดียวแต่ไม่ว่าเขาจะไปไหนผมจะเป็นแฟนบอลของเขาเสมอเขากล่าว เควิน แคมป์เบลตำนานกองหน้าอาร์เซน่อลออกมาเตือนราฟินญ่าให้คิดดีๆเกี่ยวกับการย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมลิเวอร์พูล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่าหงส์แดงสนใจที่เดินเกมทาบทามคว้าตัวปีกทีมชาติบราซิลในตลาดเดือนมกราคมนี้ราฟินญ่าเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการพาลีดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ความเป็นจริงนั้นยากมากเพราะตอนนี้พวกเขาหนีตายที่อันดับ 17 ของตารางพรีเมียร์ลีก ความเป็นไปได้มากที่สุดที่เขาจะได้โอกาสลงเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปก็คือการย้ายไปร่วมทีมใหญ่และลิเวอร์พูลน่าจะเป็นคำตอบ อย่างไรก็ตามแคมเบลพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมมั่นใจว่าเขาไม่อยากจะย้ายไปเป็นตัวสำรองกับที่ไหนก็ตาม แน่นอนลิเวอร์พูลจะเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับเขาแต่อยู่กับลีดเขาจะได้ลงเล่นทุกสัปดาห์เรื่องนั้นจะเป็นปัญหาเมื่อเขาย้ายไปสโมสรอย่างลิเวอร์พูล มันยากที่จะให้ผู้เล่นเหล่านี้แฮปปี้หากพวกเขาไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นในแดนหน้าถึง4คนพวกเขามีคุณภาพระดับท็อปด้วย แล้วราฟินญ่าจะไปลงตรงไหนล่ะมันยากมากนะเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการมีทีมที่แข็งแกร่งและราฟินญ่าจะเข้าไปทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่ผมมองว่ายังยากที่เขาจะเข้าไปแทรกได้เขากล่าว ตัดเกรดผู้เล่นหงส์เกมชนะอาร์เซน่อล 4-0 ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ในการลุ้นแชมป์ง่ายๆหลังฟอร์มบูดติดต่อกันมา2เกมเมื่อถล่มเอาชนะอาร์เซน่อลที่กำลังฟอร์มแรงไปได้ 4-0 การให้คะแนนความสามารถนำมาจากหนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลเอโค อลิสซอน เบ็คเกอร์ 7.5 คะแนนครึ่งแรกไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังนั้นมีจังหวะซูเปอร์เซฟ2ครั้งจากโอบามยองและปาเตโดยรวมถือว่าโอเคทีเดียว เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน 8.5 คะแนนช่วงแรกถือว่าเงียบๆเพราะโดนสมิธโดกดเอาไว้อยู่แต่พอได้อิสระในการเล่นมากขึ้นฟอร์มก็ค่อยๆมามีจังหวะที่ยิงแล้วถูกแรมสเดลปัดไป1หนเปิดฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมได้ประตูปลดล็อกก่อนจะประสานงานอย่างรู้ใจกับซาลาห์แอสซิสต์ประตูที่4ได้ เจลมาติบ7คะแนนไม่ค่อยมีงานในเกมรับมากเท่าไหร่พยายามจะขึ้นไปเติมเกมแดนกลางอยู่หลายครั้งยังคงเล่นได้อย่างมั่นคงแม้ช่วงท้ายๆทีมปืนใหญ่จะได้ครองบอลบุกมาบ้างเฟอร์กิลฟานได7คะแนนเจอบททดสอบในเกมรับพอสมควรในช่วงต้นเกมโดยทีมปืนใหญ่พยายามจะวางบอลผ่านหน้าเขาไปให้ได้มีจังหวะเข้าสกัดที่ยอดเยี่ยมใส่โอบามยองก่อนพักครึ่งด้วย คอสตาซิมิคาส7คะแนนประมือกับซาก้าหลายต่อหลายครั้งพยายามเล่นแบบง่ายๆแต่มีประโยชน์ให้กับทีมและมีส่วนร่วมกับการขึ้นเกมเป็นประตูที่3ของโมซาลาห์ในเกมนี้ประสานงานกับมาเน่ได้ดี ฟาบินโญ่9คะแนนถือว่าเล่นได้อย่างเฉียบขาดป้องกันด่านสุดท้ายก่อนบอลจะไปถึงคู่เซนเตอร์และก็ยังมีจังหวะที่เติมขึ้นสูงได้อีกมีจังหวะยืนห้อยเป็นตัวสุดท้ายป้องกันการสวนกลับของทีมปืนใหญ่เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมหลายจังหวะอยู่ถูกที่ถูกเวลาอีกด้วย ติอาโก้ อัลคันทาร่า8คะแนนออกบอลได้อย่างมั่นใจและทำให้เพื่อนเล่นได้ง่ายเกือบทำประตูได้จากการสอดขึ้นไปวอลเล่ติดเซฟของแรมสเดลถ่ายบอลไปมาและคอยสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่องก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวไปพักช่วงท้ายอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน 8.5 คะแนนเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆในการเจอกับอดีตต้นสังกัดดูมีความมุ่งมั่นวิ่งพล่านไปทั่วเพื่อพยายามเปิดช่องว่างในแนวรับของทีมปืนใหญ่นอกจากนี้ในเกมรับก็ยังลงมาช่วยและสกัดบอลสำคัญๆได้หลายครั้งด้วย โมซาลาห์8คะแนนโดนแรมสเดลปฏิเสธประตูไปหลายครั้งทำผลงานได้ดีในการกดดันทั้งนูโน่ ตาวาเรสกับกาเบรียล มากันเยสส่วนประตูที่ทำได้ก็เป็นจังหวะ tap in ง่ายๆแต่น่าจะเรียกความมั่นใจให้กลับมาอีกครั้ง ดิโอโก้ โชต้า 7.5 คะแนน มีจ่ายบอลขาดขาดเกินเกินกับซาลาห์หลายครั้งในช่วงต้นเกม แต่ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยไหวพริบที่สุดยอด นอกจากนี้ยังมีส่วนกับประตูที่ 3 และเกือบทำประตูเองได้ ก่อนจะเจ็บเข่าและได้รับโอกาสไปพักก่อน ซาดิโอ มาเน่ 8 คะแนน ตกเป็นเป้าเล่นงานของผู้เล่นอาร์เซน่อล แต่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ชื่นชมไหวพริบตอนโหม่งที่เลือกกดลงพื้นทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำก่อนจะมีจ่ายให้กับซาลาห์ทำประตูในครึ่งหลัง และมีส่วนร่วมในประตูที่ 4 ด้วย ตัวสำรองจอร์แดนเฮนเดอร์สัน 7 คะแนน ลงมาก็มีส่วนกับประตูที่ 4 ของทีมทันที ทาคูมิ มินามิโนะ 6.5 คะแนน สัมผัสแรกก็เป็นประตูให้ทีม และเป็นประตูแรกในแอนฟิลด์ด้วย นอกนั้นถือว่าประสานงานกับทีมได้ดีอยู่ ไทเลอร์มอร์ตันไม่มีคะแนน ได้เปิดตัวในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมแรก Man of the Match บางคนชอบเทรนท์บางคนชอบออกเล็กแต่สำหรับตัวเองชื่นชอบฟาบินโญ่มากกว่านะ ปัดกวาดหน้าเกมรับได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนในตำแหน่งอื่นๆ รวมถึงแดนกลางเล่นได้อย่างเสถียรมากๆด้วย อาจจะไม่เด่นแต่เป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระเลยก็ว่าได้ ทีมหัวตารางติดเพียบ ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 12 มีผู้เล่นจากลิเวอร์พูลติดเข้ามา 3 ราย หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมคว้าชัยเหนืออาร์เซน่อล ขณะที่เชลซีก็ไม่น้อยหน้า มีชื่อเข้ามา 2 ราย ส่วนแมนซิตี้ส่งกองกลางตัวเก่งติดเข้ามา ผู้รักษาประตูโชเซ่ซาจากวูฟแฮมตัน ป้องกันช่วยให้วูฟรอดพ้นจากการเสียประตูถึง 3 รอบ จนสุดท้ายทีมหมาป่าก็คว้าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมได้สำเร็จ นอกจากนี้นี่ยังเป็นการเก็บคลีนชีทได้เป็นเกมแรกในรอบ 6 เกมของวูฟเลยทีเดียว กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูลเป็นอีกนัดที่ลูกเปิดของเขาเล่นงานแนวรับฝั่งตรงข้าม ซึ่งนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล 2018 ถึง 2019 อเล็กซานเดอร์โนจัดแอสซิสต์ในลีกไปแล้ว 38 ครั้ง มากกว่าผู้เล่นที่ตามมา 4 ลูก กองหลังอันโตนิโอ รูดิเกอร์จากเชลซี เป็นกองหลังที่คุกคามฝั่งตรงข้ามได้เสมอยามที่เติมเกมสูงไปเล่นลูกเซตพีซนอกจากนี้ในเรื่องเกมรับนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลก่อน เชลซีมีสถิติเสียประตูแค่ 0.5 ลูกต่อเกม ตอนที่มีรูดิเกอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และหากเปรียบเทียบกับตอนที่ไม่มีนั้น ตัวเลขขึ้นสูงถึง 1.3 ลูกต่อเกม กองหลังไทรอนมิงจากแอสตันวิลล่า แนวรับกัปตันทีมแอสตันวิลล่าทำสกอร์แรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกในรอบ 40 เกม นับตั้งแต่ยิงใส่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2020 และมีส่วนสำคัญทำให้สิงห์ผยองคว้าชัยประเดิมกุนซือใหม่ สตีเวนเจอราร์ด กองกลางปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กจากสเปอร์ มิดฟิลด์เดนิชนับเป็นผู้เล่นในอุดมคติของอันโตนิโอคอนเต้ มีทั้งความกระหายในเกมและเล่นดุดัน ประตูจากเกมนี้ทำให้ฮอยเบิร์กยิงให้สเปอร์ในลีกไปแล้ว 4 ลูกจากการลงเล่น 50 เกม ซึ่งเทียบเท่ากับตอนที่อยู่เซาท์แฮมป์ตันที่ลงเล่นไป 109 นัด โดยประตูที่ทำได้กับไก่เดือยทองเกิดขึ้นในสนามท็อตแนมฮอสเปอร์ทั้งสิ้น กองกลางโรดี้จากแมนซิตี้ นอกจากจะมีประตูสุดสวยมาฝากแฟนๆซิตี้แล้ว ฟอร์มการเล่นโดยรวมของโรดี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะการคุมเกมและจัดการเกมรุกของคู่ต่อสู้ 4 จาก 8 ประตูที่โรดี้ทำได้กับเรือใบสีฟ้า เกิดขึ้นจากลูกยิงนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งนับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 มีแค่เควิน เดอบรอยน์และริยาดมาเรสเท่านั้นที่ยิงจากนอกกรอบมากกว่าเขา กองกลางเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซี ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนเขาก็ทำได้ดีเสมอ แม้กระทั่งเรื่องเกมรุกก็ตาม นัดที่ King Power เราได้เห็นกองเต้ยิงเฉียบคม ด้วยเท้าข้างไม่ถนัดสุดสวย กองกลางฟาบินโญ่จากลิเวอร์พูลแข้งทีมชาติบราซิล เป็นคนที่ทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลชนะขาด ช่วยตัดเกมได้ดี ยามคู่แข่งได้โอกาสสวนกลับ กองกลางทอมเคฟเวอรี่จากวัตฟอร์ดทำหน้าที่ในการเผชิญหน้ากับทีมเก่าได้อย่างยอดเยี่ยม แทบไม่น่าเชื่อว่าชัยชนะเกมนี้ จะเป็นการคว้าชัยในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกตั้งแต่ช่วง Boxing Day 2007 ของเคลฟเวอรี่นับเฉพาะที่เขาได้ลงเล่นครบ 90 นาที กองหน้าซาดิโอ มาเน่จากลิเวอร์พูลใช้อาวุธที่เล่นงานฝั่งขวาของอาร์เซนอลจนไม่มีชิ้นดี กระทุ้งสกอร์แรกให้ทีมขึ้นนำและยังถวายผ่านให้โมซาลาห์ซัดประตูนำห่าง 3-0 กองหน้าเอมานูเอล เดนนิสจากวัตฟอร์ดศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียมีสถิติทำประตูและแอสซิสต์ได้ทุกๆ 93 นาทีในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เป็นรองแค่ซาลาห์ทุกๆ 60 นาที ริชเจมส์ทุกๆ 69 นาที และพอล ป็อกบาทุกๆ 90 นาทีเท่านั้น และเกมที่เวคเรตโรดล่าสุด เดนนิสก็จัดการเหมาแอสซิสต์และยิงปิดท้าย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ